สวัสดีครับวันนี้ก็เรามาดูครับว่า ช้าช้างตัวไหนจะเดินเร็วกว่ากันนะครับ พอควานชื่ออะไรครับพอควานเนี่ย ฮะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ โอ้น้องขวัญครับน้องขวัญ น้องขวัญนี่ก็เป็นรถ น้องแอนรถถังครับ อันก็จะเป็นดอกแก้วครับ แก้ว ดอกแก้วไปก่อนนะครับ <laughs> ดอกแก้วควานว่าเอาไม่อยู่ครับไปก่อน <laughs> เดินเร็วครับมัน อันนี้จะเป็นสามสาวดาววิ่งครับ เจอกันไม่ได้ครับจะจะ แข่งกันไป นี่ก็เรา ก็เป็นช้างตกงานทั้งหมดครับ นี่ก็วันอาทิตย์ก็จะใส่เสื้อสีแดงครับผม ครับ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะนี่ก็อะไรมั่งจ้า เนี่ย ไปก็แวะกินข้างทางครับใส่จะหิวครับ จะเป็นต้น หนามครับเป็นอันนี้เขากินได้ครับ เป็นยาที่ครับรักษาไอ้ ท้องอืดนะครับ ถอยถอย ถอย ใบจะคล้ายๆต้นกระเฉดกระเฉดนะครับแต่จะมีหนามครับ นี่น้องอายก็ จำอ้าวแล้วครับจะเดินตามเพื่อนๆให้ทันครับ ทิ้งระยะไปแล้วครับ เฮ้ยไอ ตอนนี้ก็ทิ้งระยะห่างครับก็น้องแอนรถถังนำเป็นที่หนึ่งครับ ปัดก็เริ่มจะเหนื่อยๆครับ ส่วนดอกแก้วครับดอกแก้วหายไปไหนครับ นะครับดอกแก้วครับ ดอกแก้วเหนื่อยครับอยู่ข้างหลังครับ นี่ควานก็ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ควานเหนื่อยเหมือนกันครับก็เลยลงเดินครับ ควานบอกว่าลงเดินดีกว่า ขี่บนคอเหนื่อยกว่า เดินนี่ครับก็เลยเดินลงเดินเป็นเพื่อน ดูครับ นี่ครับน้องขวัญของเราก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ส่วนน้องแอนรถถังครับ ไปนู่นครับ ใกล้จะถึงที่เขาผูกแล้วครับ เดินเร็วมากๆครับน้องแอนรถถังของเราครับ โอเค ตอนนี้น้องอายก็มาถึงวังทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเดินมากับ สามสาวดาววิ่งครับ นี่ครับเพื่อนๆที่ตกงานครับก็ยัง ยืน กินหญ้าอยู่นะครับ วันนี้อากาศ ค่อนข้างดีครับไม่มีแดดครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ก็ฝาก โอเคครับ เป็นที่พักของน้องครับ ก็จะเจอลมไปเมื่อวานก็ จะสภาพเป็นอย่างนี้ขาดแล้ว ครับ น้องอายเฮ้า ฝากกดติดตาม ช่องพังน้องอาย Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ